พล นิกร กิมหงวนฉบับ Bogatyr ต้นฉบับนิยายโดยอาจารย์ปอย อินทปาลิตเรียบเรียงเขียนใหม่โดยมหัทนาสำหรับสารนิยายชุดพล นิกร กิมหงวนนั้นเป็นสมบัติสาธารณะแล้วนะครับสามารถนำมาดัดแปลงแบบนี้ได้เลยแต่นิยายชุด Bogatyr ยังคงได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นห้ามไม่ให้ใครทำซ้ำหรือเลียนแบบนะครับ ด้วยความเคารพแด่อาจารย์ปอย อินทปาลิตครูผู้ยิ่งใหญ่ของผมเองครับผม Bogatyr ตอนที่ 27 ดร.ดิเรก 2ไอ้หมอนั่นอาจต้มคุณอาก็ได้นะ กันมั่นใจเหลือเกินว่ามันต้องการใกล้ชิดคุณประภาเท่านั้นแหละ แล้วก็โกหกให้ท่านร่วมมือไม่ช้าไม่นานคุณประภาก็อาจกลายเป็นมนุษย์กินคน และคุณอาก็กลายเป็นคุณตามนุษย์กินคนคือท้องนะครับเป็นแสลงสมัยนั้น กิมหงวนพูดพลกับนิกรหัวเราะกากบาบเองก็พลอยขำไปกับเขาด้วยตั้งแต่รู้จักสามเกลอบาบรู้สึกว่าตัวเองหัวเราะได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อน แกนี่มันคิดอะไรไปทางกุศลเสมอนะแกก็รู้นี่คุณอาท่านเป็นพวก ไม่ชอบอยู่นิ่งๆพลว่า คุณลุงชอบทำอะไรที่สร้างชื่อตลอดนั่นแหละ ตั้งแต่สมัยการเด็กๆแล้วบาบเสริมใช่ยุกยิกยุกยิกเหมือนลิงไม่ใช่ไอ้บ้านี่คอยออกนอกโลกทางเสมอการหมายความว่าท่าน ชอบคิดค้นในเรื่องวิทยาศาสตร์หวังจะสร้างชื่อเสียงเหมือนเอดิสัน ความจริงท่านก็มีความคิดดีพอดูอยู่นะเพียงแต่ขาดความรู้เท่านั้นเองพลอธิบาย จริงตอนกันยังเด็กกัน ท่านเคยพยายามสร้างจรวดแต่ว่าระเบิดตูมทุกลำขนาดแค่แบบจำลองนะบาพูดขึ้นทุกคนหัวเราะกันอีกครั้งนิกรก็ส่ายหัวช้าๆอุตริไม่เข้าเรื่องทียาปลุกผมแล้วก็ไม่เห็นคิดทำให้สำเร็จ อย่าไปว่าท่านเลยว่ะอย่างไรท่านก็พ่อตาแกพลพูดเถียงใช่อีกอย่างนะพ่อตาแกก็ลุงกัน บาบเสริมพ่อตาไม่ใช่พ่อตัวกลัวอะไรวะนิกรเอียงคอยิ้มแหมถ้าการรู้ก่อนว่าแกนิสัยแบบนี้กันไม่ยอมให้แกแต่งกับยายไพแน่ๆ บาบพูดขึ้นนิกรลอยหน้าลอยตาใส่บาบใช่ แกมคนอย่างนี้เองถ้าการมีลูกสาวจ้างให้กันก็ไม่ยกให้แกอาเซกิมก่อนพูดขึ้นมานิกรหัวเราะกากไม่รับประทานหรอกอย่ากว่าลูกแกจะโตเป็นสาวฉันคงต้องตะบันน้ำกินแล้วแหละ ช้าๆ เขาแก่กันจนเนื้อตัวตกกระมีเมียสาวๆได้ ดูอย่างเจ้าคุณอะไรที่เจอราชวงศ์วันนั้นปะไล แกแก่จนกระทั่งตาเป็นน้ำข้าว แต่แม่ตุ๊กตาเมียของแกยังมากแค่17 ปีเท่านั้นแหละกิมหงวนพูดไม่ไหวโว้ยอายเขาตายโหงผู้หญิงเรานี่ก็เหลือเกิน ถือว่าแม่คนนั้นจะกระจี้เย่ไม่ไหวเลยจริงๆใช่เปล่าพลนิกรพูดเสียงยันคาง การเสียดายมันถึงวันนี้เลยล่ะมันไม่สมกันเลยพลว่า ไม่เหมือนไอ้หงวนกับคุณนวลบาพูดขึ้นมาบ้าง กิมหงวนยิ้มออกมาใช่ใครเห็นก็ต้องจุปาก พลว่ากิมหงวนเลยพูดว่าเหมือนกิ่งทองใบหยกเปล่า ไม่ใช่ต้องจุปากนะเพราะเสียดายคุณนวลไม่น่าเป็นเมียเป็ด พลพูดหน้าตาเฉย อาเสียหยุดยิ้มแรงไปเลยเว้ยดูรูปร่างคนให้ดีเถอะนาแกรีคูเปอร์ยังไงอย่างนั้นแหละ นิกรมองกิมหงวนและพูดว่าไม่นะอย่างแกเหมือนรินตินตินมากกว่า ไม่ไม่ไม่รินตินตินน่ารักกว่าเยอะถ้าเป็นหมาบูลด็อกน่าจะเข้าทีกว่าบาฟเสริมเอาคนไปเปรียบกับหมาแรงไปละเว้ยกิมหงวนสะดุ้งและตะโกนเสียงดังลั่นหลังนั้นเอ็ดเวิร์ดก็มาบอกว่าอาหารพร้อมแล้ว และเหมือนเคยนิกรพยายามแข่งกินกับบาฟแต่ก็แพ้อีกแล้ว นี่แกจะมาแข่งเอาอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ได้อาหารไม่ย่อยตายหรอกบาฟพูดขึ้นมา อดไม่ได้นี่ นิกรพูดหน้าตาเฉยทุกคนหัวเราะขึ้นมาพร้อมกันเอ็ดเวิร์ดพยายาม เดินมาหาบาฟแล้วพูดว่าคุณภัยมาขอรับ กิมหงวนนี่ก็ร้องเพลงล้อแม่ใครมาน้ำตาใครไหลแม่ใครมาน้ำตาใครไหลนิกรเตะกิมหงวนเข้าที่หน้าแข้ง กิมหงวนสูดปากเบาๆแล้วทำปากขมุบขมิบซึ่งเขาไม่ได้ชมว่านิกรหล่อแน่นอน ทุกคนออกไปพบประภัยที่ห้องรับแขกทันทีประภัยนั่งทำหน้าบอกบุญไม่รับอยู่เมื่อเห็นทั้งสี่ประภัยก็พูดว่าอ้าว ก่อนมาหาพี่ก้าเหมือนกันเหรอ มาสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกินข้าวมาหรือยังล่ะ ราบถามกินมาแล้วค่ะประภัยตอบบาบเห็นสีหน้าของ ประภัยก็เลยขมวดคิ้วถามว่า เป็นอะไรไปล่ะเนี่ยหรือว่าเสียไพ่ก็บอกแล้วให้เบาๆการเล่นไพ่ลงหน่อย ได้แล้วหัดเพ่นซะบ้างนิกรเสริมบ้าไพ่หัวเสียจากบ้านคุณพ่อค่ะอะไรกันโตขนาดนี้ทะเลาะกับยายพายอีกเหรอบาพูดแล้วก็นึกขำเขาโตมากับสองพี่น้องนี่เลยรู้ว่าชอบทะเลาะกันตลอด แต่ไม่นานก็ดีกันเปล่าค่ะภัยกุ้มใจเรื่องความอุตริวิตถารคุณพ่อไอเราเล็กเห็นว่ามันจะเปลืองเงินเปลืองทองโดยใช่เหตุจึงได้ค้าน แต่ท่านกลับมาหา ว่าเราสู่รู้อุตริไม่เข้าเรื่องส่วนไอ้หมอดิเรกยังพูดก้าวร้าวภัยอีกว่ามือมีไม่พายแต่เท้าราน้ำประภัยพูดอย่างหัวเสียคราวนี้นิกรถึงกับกระทืบเท้าสวมบทบาทกระดิ่งทองจอมโจรป่าทันทีไปภัยพาพี่ไปให้มันเตะเฮ้ยไปเตะมันเดี๋ยวนี้หน่อยแน่บังอาจนักไอ้นี่ต้องจับแล่เนื้อเอาเกลือทาแล้วตัดเป็นท่อน ย่างไฟกินแก้มลาวบอก พี่สิภัยเจ้าหมอดิเรกนะใครกันคุณพ่อท่านคิดอะไร ประภัยถอนใจเบาๆดร.ดิเรกลูกพญานพรัตน์ไมตรีค่ะอือหือชื่ออย่างกับร้านขายกางเกงแพรเสื้อเชิ้ตแถวบางลำพูน กิมหงวนว่าบาบซ่อนความตื่นเต้นเอาไว้ เขามีทางเข้าหาเป้าหมายแล้วใช่ดิเรกคนที่เคยมาเล่นกับพวกเราสมัยเด็กที่ชอบชวนสร้างโน่นสร้างนี่แต่จบที่พังตลอดน่ะเหรอ ค่ะใช่คนเดียวกันนั่นแหละค่ะ คุณพ่อของเขากับคุณพ่อของภัยรักใคร่คุ้นเคยกันมาก เขาเพิ่งกลับมาจากเมือง อังกฤษเมื่อ 2-3 วันมานี้เอง สำเร็จวิชาแพทย์ และวิทยาศาสตร์โดยทุนส่วนตัวของเขาเขาคงรักพี่พาแน่ๆเชียวค่ะตั้งแต่วันแรกที่เขามาคุณพ่อแล้วก็ดูก็รอกก็ติดพี่พามาก ประภัยพูดอย่างหัวเสียคุณพารักเขาหรือเปล่าพลรีบถามประภัยหัวเราะเบาดิฉันจะไปทราบได้อย่างไรคะแต่เท่าที่ทราบคือคุณพ่อเปิดโอกาสให้เดี๋ยวนี้เขามากินมานอนที่บ้าน สองคนง่วอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์ คิดว่าคุณอาคงจะชอบหมอนี่เหมือนกับตอนที่กันจีบประภัยก็เหมือนกันนิกรว่าประภัยทุบไปหนึ่งทีแล้วคอนควับ คิดจะคบ คิดกันทำแบงค์ปลอมกะมัง กิมหงวนออกความเห็น แหมคุณหงวนนี่แหละมีอย่างแล้วคุณพ่อจะทำแบงค์ปลอม อย่างนั้นทำอะไรล่ะครับ ไม่ทราบหรอกค่ะ เพราะท่านไม่ยอมบอก เพียงแต่บอกว่าถ้าสำเร็จต่อไปมนุษย์ในโลกไม่ต้องตาย แต่ต้องลงทุนหลายหมื่นบาท สามเกลอกลืนน้ำลาย บราฟนึกถึงสิ่ง ที่เขาได้แฟ้มมา มันเกี่ยวข้องกับการทดลองของดร.วิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ ถ้าจะยุ่งกันใหญ่แล้วคุณพ่อถูกไอ้ดิเรกต้มแน่ หรือแกว่าไงก้า นิกรถาม ไม่ดีแน่ ในการคิดให้คนเป็นอมตะหรือคืนชีพคนตายผลที่ตามมาไม่เคยดีเลย รีบไปดูคุณลุงดีกว่า เผื่อจะได้ห้ามทัน บาพูด ขึ้นมา ดิเรกเป็นคนอย่างไรครับพลถาม ดร.ดิเรกคนนี้น่ะเหรอ รูปร่างสง่าผ่าเผย แต่งตัวทันสมัยเปียบ เป็นลูกคนเดียวของคุณพ่อ มีเงินนับ ล้านเย่อหยิ่งจองหองติดจรังจ้า แล้วพูดไม่เข้าหูคน ไอ้หมอนี่ไม่ถูกชะตาฉันเลยค่ะ จริงๆนะคะ ถ้าหากพี่พาแต่งคนนี้ฉันก็เลิกพี่น้องพี่พาแน่ๆ ฉันเกลียดคนหยิ่งคุณก็รู้ เลยมาหาพี่ก้าเผื่อจะเตือนอะไรได้บ้าง พลทำตาปิบๆ นึกถึงภาพดิเรกแล้วเกิดความหมั่นไส้ทันที ตอนนี้เขาอยู่บ้านเหรอครับ ประภายพยักหน้าแทนคำตอบ ดีพวกเราไปดูกันดีกว่า ท่านคิดทำอะไรกันแน่ เผื่อได้กระเซ้าเล็กเล่นสนุกๆ พลเอ่ยปากชวน ทุกคนเดินออกจากบ้าน กุหลาบโดยพีมัดเก๋งของกิมหงวน มาถึงบ้านของท่านเจ้าคุณได้ใช้เวลาไม่นาน แล้วการตื่นเสียเว้ยไอ้กร นั่งรถแค่นี้หลับ พลปลุกนิกร ถึงแล้วเหรอ นิกรถาม ยังไงกันเธอ ทำไปจะกินใหม่ไปได้ ดูหนังก็หลับ กินข้าวก็หลับ จะแก่นอนอะไรนักหนา กิมหงวนว่า นิกรหาแล้วพูดว่า ไม่รู้สิ บางทีนั่งส้วมยังหลับ ทุกคนเริ่มถึงรถ กิมหงวนเริ่มเปิดฉากทะลึ่งในทันที เขาตะโกนเรียกเจ้าคุณด้วยเสียงดังๆ คุณอาครับ คุณอา ไม่มีเสียงตอบรับ สงสัยจะง่วงอยู่ห้องวิทยาศาสตร์แน่นอน พลพูดขึ้นมา แล้วพลก็ชี้นิ้วไปที่รถเก๋งคันหนึ่งที่จอดที่สนาม เฮ้ย เห็นหรือเปล่า รถของไอ้เบิร์กดิเรกแน่ แกดูสิ เห็นรถแล้ว ชักจะหมั่นไส้แล้วสิ รถอะไรวะ น่าขับชนท้ายจัง พลว่าทุกคนหัวเราะคิกคัก แกนี่ด่วนสรุปอะไรจังนะพล อีกอย่างรถเหมือนกันหมดนั่นแหละ ป้าพูดขึ้นมา เห็นแล้วหมั่นไส้เว้ย นิกรพูดพลางมองซ้ายมองขวาและหยิบหินขึ้นมาก้อนหนึ่ง